นะครับสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะครับ ก็ให้ลูกๆหยิบหนังสือขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดตามครูเติ้ลไปหน้า 84 นะครับ เมื่อวานครูเติ้ลให้นักเรียนศึกษาแล้วหน้า 83 ไปที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้หน้า 84 เหมือนเดิมครับวันนี้ให้ลูกๆคัดนะครับ ฝึกคัดให้นักเรียนฝึกคัดคำในชีวิตประจำวันนี่ทั้งหมด 15 คำ 15 คำนะครับครูเติ้ลย้ำ 15 คำครูเติ้ลสั่งพวกเราให้เรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็คัดให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง 15 คำเลือกเอาคำไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าทั้งหมดมันน่าจะมี 30 คำแต่ครูเติ้ลให้นักเรียนเลือกเอาแค่ 15 คำคัดลงสมุดนะครับ จากนั้นก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาใน Google Classroom นะครับสำหรับวิชาภาษาไทยให้คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะครับสำหรับวิชาภาษาไทยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ